สวัสดีจ้าเพื่อน วันนี้มาดูสำรวจป่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้ ได้ผลไม้ป่าจ้ะ Himbeer ราสเบอร์รี่ค่ะดู ได้หลายจนจ้ะ <laughs> ได้หลายได้หลาย อืมสุดยอดเลย โอ้ยได้เอาไปใส่ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่กับอัน มุสลีกินกับคอมเพล็กกับโยเกิร์ตเนาะค่ะเนาะ ตอน ตอนเก็บบ่ได้ค่ะอุ้ยน้ำตำมือเดี๋ยวรีบกลับบ้านเอาเข็มบงออกจ้ะ ตอนเก็บไม่ได้ดูเพราะมันลำบากยากกิน เนาะค่ะนี่ค่ะ ต้นมัน น้ำตำบ่แม่น ง่ายๆเด้อทีนี้กว่าจะได้กิน ดกจริงๆจ้ะแต่ว่าลูกน้อยลูกเล็ก นี่ค่ะ นี่เป็นป่า เล็กๆลูกเล็กๆเนาะปีนี้ลูกเล็กทั้งพี่ยุเด้อค่ะ ทั้งพี่ยุทั้งลุงจอดนะเยอะ ลูกใหญ่ด้วย <laughs> ไปจะเลาะพาเลาะป่าเนี่ย อู้ข้างล่างนี่บ่ได้เห็นเลยนี่ นี่จะเริ่มเอาอีก <laughs> อู้ลูกต่ำๆนี่ข้างล่างบ่ค่อยเห็นนี่ เห็นมั้จ้ะ มันก็พอกินได้นะ โอ้บ่ได้เก็บเอาหมดเด้นี่คอยแต่ไปเล็งแต่ไปทางสูงๆเนาะค่ะเนาะ ว่าตรงนี้บ่ได้เก็บเอาเนาะนะลูกใหญ่ๆเลยน่ะนะ ปื๊ดติโถเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวจะเก็บเอาสักหน่อยนึงเนาะค่ะเอาลูกใหญ่ๆพอ นี่ค่ะ สุดยอด ป้าตรงนี้มันขยับเขาบ่ถึงไงล่ะค่ะเพื่อนๆดู Raspberry English Himbeeren เยอรมนี ก็ยังได้อยู่เด้นี่ ก็ยังสะสมได้อยู่เด้ค่ะเพื่อนๆจ้า อันไหนเน่าเฮาก็ทิ้ง นี่ อันไหนเราเราก็เทม อันนี้แหละมุนอย่างนี้แหละค่ะน้ำมันเทมเอามือนะเฝ้ากลับบ้านรีบไปเตาบงออกแล้วมันจะบื้น นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้สุดยอดบ่ได้เฮ็ด แต่ก็ได้ผลไม้ไปกิน หลายอยู่เด้ ตลอดแถวนั้นจ้ะเพื่อนๆโอเค ของป่าเด้อนี่จ้ะราสเบอร์รี่หรือว่า Himbeer ป่าเนาะค่ะ ราสเบอร์รี่ป่าเขาเอาไปทำโยเกิร์ตทำแยมอืม อร่อยจ้าหวานอมเปรี้ยว เนาะค่ะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาดูบรรยากาศ แป๊บนึง นี่ค่ะตามสวน สวนธรรมชาติ อันนี้เราเก็บไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ตามถนนเนาะค่ะ ทางนี้จอดรถไปฝั่งนู้นติดถนนเนาะค่ะ ได้เฮ็ดอันเฮ็ดนางฟ้าแต่ว่ามันแห้งหมดละ นี่จ้ะบรรยากาศป่าเฮ็ดเนาะค่ะนู่นฝั่งนู่นป่าเฮ็ดจ้ะนี่บรรยากาศ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาช่วงนี้จะสั้นๆกลัวเพื่อนๆเบื่อกันเนาะค่ะ นี่บรรยากาศดี ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วมั้งค่ะเพื่อนๆแต่ว่าช่วงยามแดดตะวันมันอันลงช้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพื่อนๆโอเคอู้ยลมมาแล้วเย็นวอยๆนี่ นี่จะพาดูอ๋อตรงนี้เราบ่เห็นได้เนี่ยหรือว่าผ่านไป นี่เอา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 เดี๋ยวตำมืออีกอะนี่ค่ะ ชิมให้เบิงไม่เห็นหน้านะ อืม อืม หวานหอม ลูกเล็กๆจะหอมกว่าลูกใหญ่นะ ปกติจะล้างก่อนอะ sauber มากวัช แต่มันก็ไม่มีแมงต้องดูดีๆ ไม่มีจ้ะ กินได้ ลงท้อง อืม แซ่บดกอีหลีจ้ะ ดกมาก อันนี้ก็ต้นเคิร์กเชเนาะเคิร์กเชนป่า เชอรี่ป่านะคะโอเคค่ะเพื่อนๆ ขอตัวลาไปเท่านี้เนาะค่ะ พรุ่งนี้ก็ทำงานเนาะค่ะ วันนี้วันที่สามกรกฎาคมพศหกห้าเนาะค่ะพศยี่สิบสองไทยเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ เออ ใช่ใช่ถูก <laughs> นั่นแหละถ้าดูดีๆ แดงจริงครึ่งเต็มเลยจ้ะบ่ไหวได้เท่านี้ก็เอาแล้วจ้ะ โอเค คลิปชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ มาเก็บเอ่อราสเบอร์รี่หรือว่า Himbeer ผลไม้ป่าของเยอรมันด้วยกันเนาะค่ะ ลูกงามๆกำลังกินจ้ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เขามารับชมด้วยจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปสั้นๆเอาเนาะว่าเพื่อนๆจะเบื่อ บายบาย สวัสดีค่ะ